มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านฮือฮา ผึ้งหลวง บินจากเกาะคำชะโนดมาทำรังที่ศาลปู่ศรีสุทโธ จุดธูปได้เลขสวย ผู้สื่อข่าวรายงานที่ศาลหลักเมืองเจ้าปู่ศรีสุทโธ ซึ่งตั้งอยู่ที่พื้นที่ทุ่งศรีเมือง บ้านดุง ในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีประวัติอันยาวนานและเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวอำเภอบ้านดุงและก็นักท่องเที่ยว ที่ทราบข่าวเดินทางมากราบไหว้ ขอพรขอโชคขอลาภที่ศาลหลักเมืองพ่อปู่ศรีสุทโธ ก่อนที่จะไปที่เกาะคำชะโนดรอบๆศาลหลักเมืองนั้น จะมีพื้นที่กว้างขวางจอดรถสะดวกสบาย ที่รอบศาลปู่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์สวยงามมาก น่าชมและน่ากราบไหว้สักการะสำหรับวันนี้นักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ไม่ขาดสาย ที่แปลกๆนับตั้งแต่ตั้งศาลปู่ขึ้นมาไม่เคยมีผึ้งหลวงมาทำรังเลยค่ะ วันนี้ชาวบ้านไปเจอผึ้งหลวงมาทำรัง ใส่ตรงมุมด้านหลังศาลนะคะ สอบถามแม่บ้านผู้ดูแลศาลบอกว่าผึ้งหลวงบินมาจากเกาะคำชะโนด มาทำรังครั้งแรก นับตั้งแต่ตั้งศาลเสร็จบินมาช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ และจะเพิ่มขนาดของรังที่ใหญ่ขึ้นทุกวัน แต่ไม่เคยทำร้ายใคร ชาวบ้านเชื่อว่าปีนี้คนที่เดินทางมากราบไหว้จะได้โชคลาภตลอดทั้งปีค่ะ นักท่องเที่ยวที่มีความศรัทธาหลังจากกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภแล้ว ก็ไม่พลาดที่จะนำธูปมาจุดเพื่อหาตัวเลขทันทีนะคะ เผื่อว่าปู่จะให้โชค ปกติแล้วคนที่มาไหว้จะไม่ค่อยจุดธูปมงคลหาตัวเลข จะมุ่งไปที่เกาะคำชะโนดเป็นส่วนมาก จุดธูปใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีตัวเลขก็โผล่ให้เห็นมีเลข สามเจ็ดแปด แปดเจ็ดสาม และเรื่องความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ